สวัสดีครับ บุญส่งมาแล้ว หน้าตาสดใสเลยนะคะ ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เป็นหวัดมา ถูกขังเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ดูยายคนนั้นดูกระโดดออกจากประตูเองนะคะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมดวงเดือนนี่เก่งมากเลยนะคะ ปีนเก่งมาก พยายามปีน พยายามดันประตูนะ บางทีเอาอะไรปิดประตูไว้เขาก็ดันออกมาได้นะคะ เขาเก่งมากๆเลย ดวงเดือนนี่ชอบมองแงนะคะ แล้วมาอยู่ห้องนี้นะคะ บุญส่ง เดี๋ยวนี้บุญส่งดีขึ้นเยอะนะคะเดี๋ยวปล่อยให้ไปเล่นกับพี่ๆเขาบ้างก่อนนะ เดี๋ยวปล่อยไปเล่นพี่ๆเขาก่อน ให้ยืดเส้นยืดสายก่อนนะลูกเนาะ เพราะว่าอยู่เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ อยู่ในกรงเป็นอาทิตย์แล้วเขาคงเมื่อยแหละ อยากจะวิ่งเล่นวัยกำลังซนนะคะ ให้ออกมาวิ่งเล่นกับพี่ๆน้องในบ้านข้างนอกนะคะ ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ น้องยังโชคดีที่น้องกินข้าวได้ น้องก็เลยไม่ผอมนะคะ ก็เลยดีขึ้นไวนะคะ วิ่งเล่นและดีใจ ดีใจแล้ว นี่คุณหนูฟ้าใสนะคะ คุณหนูฟ้าใสเนี่ย พี่ๆน้องเขาจากไปแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงที่หัดแมวลง นะคะ แล้วพวกเขาเป็นหัดแมวกันนะคะ แม่เกียงเพิ่งไปถามเมื่อวานนี้นะคะ ฟ้าใสโชคดีมากเลยที่มาอยู่ที่นี่ทำให้ฟ้าใสรอดนะคะ ฟ้าใสรอดแล้วนะลูกนะ หนูรอดแล้วนะ รอดจาก โดนหัดแมวนะคะ โชคดีมากที่ทำให้น้องมาอยู่ที่นี่ทำให้น้องรอดนะคะ แม่เกียงไปถามเขาเมื่อวานนี้ เขาบอกว่าตายไป2นะคะ เหลือตัวขาวตัวเดียวนะคะ ก็ตัวขาวเขาบอกว่าตัวขาวสู้กับหัดแมว สู้กับหวัดเองนะคะ สู้กับโรคเองนะคะ เขาไม่มาบอกแม่เกียงนะคะ เขาคงเกรงใจแหละ เขาก็เลยไม่มาบอกนะคะ ก็เลยไม่ได้รักษาน้อง ไม่ได้เอาน้องไปหาหมอนะคะ สงสารมากๆเลย แต่ก็น้องคงหมดทุกข์หมดโศกแล้วแหละ ไม่ต้องเกิดมาเป็นสรรพสัตว์แล้วนะคะ พี่น้องของฟ้าใสนะคะ นี่ ก็ฟ้าใสก็โชคดีมากที่รอดจาก อันตรายที่อยู่ข้างนอกนะคะ โดยที่เขาไม่ได้รับการรักษานะคะ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ ฟ้าใสรอดแล้วนะลูกนะ ปลอดภัยแล้ว คนเก่งของแม่นะลูกนะ พี่ๆน้องก็จากไปเป็นบางส่วนนะคะ ก็ตาม วิถีชีวิตของหมาแมวเขาแหละเนาะ ไม่รู้จะทำไงเราจะช่วยสัตว์ทั้งโลกก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ แม่เกียงก็ อายุก็เยอะแล้วนะคะ ก็อ่อนแรงบ้างแล้วนะคะ ก็แมวที่บ้านก็หลายชีวิตแล้ว ถ้าไม่จำเป็นสุดๆก็คงไม่ช่วยมาแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะคะ ที่นี่ก็75ชีวิตแล้วนะคะ ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะคะ เพราะว่าแม่เกียงก็กำลังก็อ่อนแรงลงทุกวันทุกวันนะคะ อายุเยอะแล้วนะคะ อยากให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ดีๆทั้งนั้นแหละนะคะแม่เกียงก็อยากจะช่วยไว้หมดแหละแต่ก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ น้องฟ้าใสเนี่ยแม่เกียงช่วยทำหมันมานะคะแล้วพอดีเห็นน้องว่าน้องเป็นผู้หญิงนะคะก็เลยไม่ปล่อยกลับไปที่เดิมนะคะเพราะว่า น้องอาจจะแผลติดเชื้อได้แม่เกียงก็เลยเอาน้องมาไว้ที่นี่นะคะน้องก็เลยรอดจากการเป็นไข้หัดแมวนะคะ หัดแมวลงพอดีนะคะน้องก็เลยรอดนะคะส่วนตัวสีขาวนะเขาก็เก่งมากเขาคงมีภูมิมากพอสมควรนะคะก็ทำให้เขารอดนะคะ อันนี้ก็เป็นใครดวงเด่นดวงเด่นกับ ใบเงินนะคะดวงเด่นกับใบเงินนี่ลายเหมือนกันเลยนะลายคล้ายๆกันเลยนะคะเหมือนพี่น้องกันเลยนะคะดู เหมือนกันมากเลยนะคะดวงเด่นกับใบเงินเนี่ยเหมือนกันมากเลยใบเงินโตเท่ากับพี่ๆเขาแล้วนะนี่ดวงเดือนนะคะดวงเดือนตัวแสบของเราอ้อนทั้งวัน ดวงเดือนจะอ้อนทั้งวันนี่บุญส่งมาแล้ว บุญส่งนะคะ มาแล้ว ตัวเขากลมบล็อกแล้วนะคะเริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวให้เขาดีขึ้นก็จะพาไปทำวัคซีนนะคะให้เขาหายสนิทก่อนถึงจะไปทำวัคซีนได้นะคะ พี่สมชายก็เป็นอดีตแมวจรนะคะแม่เกียงช่วยไว้นะคะสมชายนะคะ ข้าวเหนียวข้าวปั้นก็เป็นแมวจรนะคะคู่แฝดถังขยะของเราแม่เกียงช่วยไว้ตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะคะสมชายก็ช่วยตั้งแต่อยู่กรุงเทพข้าวเหนียวข้าวปั้นนี่ก็ช่วยมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพนะคะมีบางท่านก็อยากทราบประวัติน้องๆนะคะเดี๋ยวไว้แม่เกียงจะมานั่งเล่าจับเล่าทีละคนละคน ให้ดูนะคะว่าใครเป็นยังไงบ้างนะคะบางท่านอาจจะยังไม่ดูคลิปนะคะอันนี้คือ กล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยไข่นะคะกล้วยหอมเนี่ยแม่เกียงช่วยมาจากวัดป่านะคะมีคนเอาไปทิ้งที่วัดป่านะคะอันนี้ ข้าวสุกนะคะข้าวสุกเนี่ยแม่เกียงช่วยไว้ตอนเป็นอดีตแมวจรนะคะจมูกแหว่งไหลหลุดนะคะไม่รู้ว่าเจออุบัติเหตุอะไรมานะคะก็เป็นแมวจรนะคะ นี่ใบตองนะคะจะมีใบตองกับใบตาลนะคะลูกของแม่แตงกวานะคะที่เขาจะเอาแม่แตงกวาไปปล่อยป่านะแม่เกียงช่วยไว้แล้ว แม่แตงกวาก็เลยมาคลอดลูกที่นี่ก็เป็นใบตองและใบตาลนะคะมาคลอดที่นี่นะคะ อันนี้สามสีนี่ช่วยมาแต่อยู่กรุงเทพนะคะสามสีส้มๆเทาๆนะคะ ข้าวเหนียวนะคะเด็กแฝดถังขยะของเรานะคะโตกันเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มเป็นหมดแล้วนะคะ อันนี้แม่สมศรีสมศรีนี่ก็ช่วยมาแต่อยู่กรุงเทพนะคะแม่สมศรีนี่ก็จะมีลูกของเขานะคะก็คือตระกูลผักนะคะนี่ต้นหอมผักชีผักกาดกระหล่ำนะคะน้องๆก็ยังอยู่กันครบนะคะลูกเขาอีกคนนึงก็คือสมใจสมใจจากไปนานแล้วนะคะสมใจ อยู่ๆก็ป่วยขึ้นมานะคะจากไปแล้วนะคะนี่น้ำข้าวนะคะน้ำข้าวก็ช่วยมานะคะเป็นลูกแมวจรนะคะก็ช่วยมา ก็ทั้งหมดที่บ้านเนี้ยส่วนมากจะเป็นแมวจรกันทั้งหมดนะคะ ส่วนมากจะเป็นแมวจรทั้งหมดเลย เพราะว่าพวกเขาค่อนข้างลำบากมาแล้วก็ช่วยไว้ นี่ก็เหมือนกันเนี่ยขนุนนะคะเนี่ยขนุนก็เป็นลูกของแม่ทับทิม แมว ขนฟูแมวพันธุ์เลยนะคะ แต่ว่าเป็นแมวจรนะ ตั้งแต่เล็กๆนี่ก็ถูกหมาไล่กัดนะคะแม่ก็ช่วยมา ก็มีขนุนมันแก้ว แล้วก็มายมแม่ทับทิมนะคะ ช่วยมาแต่เล็กๆเลยนะคะ ตอนเล็กๆเขาน่ารักมากนะคะ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มขนฟูเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่นี่จะเป็นแมวจรที่เป็นแมวพันธุ์เนี่ยเยอะมาก เพราะว่าคนก็ซื้อแมวพันธุ์มาเลี้ยงแล้วก็ปล่อยทิ้งๆขว้างๆและทำให้เนี่ยเกิดเป็นแมวจรกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นแมวจรกันเยอะเลยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ นี่แม่ลูกกัน แม่ลูกกัน <laughs> แมวจรทั้งหมดนะคะ แต่เราเลี้ยงด้วยความรักนะ เลี้ยงด้วยความรักความเมตตาพวกเขานะคะ เลี้ยงพวกเขาด้วยรัก รักด้วยใจจริงๆ รักจริงๆ รักที่ไม่มีข้อแม้นะคะ แต่ว่าแม่เกียงไม่ได้เลี้ยงคนเดียวนะ มีพ่อพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงนะคะ ได้ช่วยแม่เกียงเลี้ยงแมวจรทั้งหมดเนี่ยทำให้พวกเขาได้มีชีวิตที่ดี ไม่ว่าหมาหรือแมวนะคะ หมาก็เป็นหมาที่จะไปทิ้งป่านะคะ ก็ช่วยไว้นะคะ ก็มีพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยง ช่วยกันดูคลิปดูโฆษณา ช่วยกัน support แม่เกียงทำให้แม่เกียงเนี่ยได้มีกำลังที่จะเลี้ยงลูกๆได้ถึง70กว่าชีวิตทั้งหมาทั้งแมวเนี่ยเป็น100ชีวิตเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่คนคนหนึ่งจะเลี้ยงหมาแมวได้อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ ถ้าด้วยกำลังของแม่เกียงเองเนี่ยก็คงจะไม่ได้จริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือความดีแม่เกียงก็ยกให้พ่อแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยก็คอยเป็นอีกกำลังหนึ่งช่วยแม่เกียงนะคะ ถ้าไม่ใช่ทุกๆท่านช่วยเนี่ยแม่เกียงเลี้ยงไม่ได้ดีขนาดนี้นะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายการเลี้ยงแมวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ เยอะมากๆเลยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวการเจ็บป่วยหรือแม้แต่กระทั่งอาหารการกินค่อนข้างจะแพงนะคะ แพงจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้ากำลังแม่เกียงคนเดียวเนี่ยแม่เกียงบอกตรงว่าแม่เกียงเลี้ยงไม่ไหวแน่นอนนะคะ ก็มาจากพ่อแม่นะคะ บุญนี้พ่อแม่ก็ได้รับด้วยเช่นกันนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยกันดูแลหมาแมวจรไม่ให้เขาลำบากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ น้องๆปลอดภัยกันหมดแล้วนะ อยู่กันสุขสบายแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ